สวัสดี เอฟ ซี ผู้รอคอย ลาวสามัคคี ทุกๆคนเด้อ มื้อวันวันที่มื้อนี้เป็นวันที่หก เมษายน เมื่อคืนนี้วันที่ห้าเมษายน ห้าน้อยบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย ลาวสามัคคีเรื่องแต่ว่าจะห้าน้อยอยู่ <laughs> ห้าน้อยได้อยู่สมบูรณ์อยู่ห้าน้อยได้สามอยู่ ลาวสามัคคี ลาวรายวันพี่น้องของรายวันเนาะพี่น้องเนาะ แตกบ่คือมื้อวานมื้อวานเมื่อก่อนนี่มื้อวานนี่เมื่อก่อนนี่ได้สี่พุ่น แตกตรงๆอยู่ บัดมื้อนี้มีผู้เขามาเบิ่งบ่เนาะมีผู้เขามาเชียร์มาแชร์กันบ่เนาะ มื้อวันที่ห้านี่ มื้อนี้ผู้อัดวันที่หกเนาะอัดคลิปเนาะวันที่หกเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ห้าเมื่อคืนนี่มีผู้มาเชียร์มาแชร์ให้บ่ มีผู้เขามาบ่ได้สอง ได้สองลาวเนาะพี่น้องเนาะได้ลาวสามัคคี วิ่งรูดติดหนึ่ง ลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี กระรูดติดหนึ่งรูด ได้รูดหนึ่งทั้งสองสองลาวนะพี่น้อง ได้ หนึ่งแปดกับหาหนึ่ง แต่ว่าสามัคคีนี่หนึ่งอยู่หลักร้อยยันว่าได้ยันบ่เป็นตัวใดอยู่เป็นตัวรูดนี่ก็สิได้ตั้งแต่หาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่ดอกหาหนึ่งแต่ว่าตัวหนึ่งบ่ได้เอ้า ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ทางปูคุณก็ให้เป็นแนวทาง หาเล่าผัดเล่า รายวันให้หากันชั่วมือพี่น้องรวยรายวันกันเอามาเบิ่งมาเบิ่งผู้ใดมาแล้วก็ได้ มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ ของวันที่หกมื้อนี้ วันที่หก เมษา จัดไปเลย เวลาสิมาไล่ก่อนละ จัดไปเลย จัดไปเลยเก้าสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด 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 สามเก้า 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 สองสาม สองสาม สามสี่ วิ่ง วิ่ง เก้าสี่ วิ่งเก้าสี่ เก้าสี่วิ่ง กลมเด่นเก้าสี่ ร่องสามเก้า ร่องสามเก้า อันนี้เราสามัคคี เราสามัคคี สามัคคี มัคคี วี ไอ พี เพิ่นเขียนมาจังสันเนาะ หัวข้อ วี ไอ พี เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดเข้าใจผู้ใดมาเข้ามา เบิ่งมาเสียก็ได้เบิ่งเอา ผู้เห็น ตามคอมพิวเตอร์เขียนมาจังสันเนาะก็จัดจังสันละ จับคู่ ศูนย์หนึ่ง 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 สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าหกสอง หกสอง สอง ห้าหก ห้าหก หนึ่งห้า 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 หกเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งห้าหกเจ็ด หกเจ็ด สามศูนย์ สามศูนย์ วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง วิ่งศูนย์หนึ่ง ผมเน้นศูนย์หนึ่ง ร่องห้าหก ร่องห้าหก ลาว วี ไอ พี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าหก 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 พี่พี่สนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว ตัวนั้นไม่เอาดอกไว้นี่มาพี่รถ มันมีหกตัวหนึ่ง ห้าหกอันนี้หกหนึ่ง มีหกคู่พี่น้องตัวนี้หน่อย หกหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสี่ หกแปด หกแปดวิ่ง วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดวิ่ง กลมเน้นหกเจ็ด ร่องหกหนึ่ง ตัวร่องก็เป็นตัวหลุดได้เด้อพี่น้องเด้อ จำเอา มักเอาไปหลุดก็เอาไปหลุดน้ำกันเลยก็ได้ตัวร่องก็ได้ อืม ลาวสตาร์ วันที่ห้าได้ สองลาวพี่น้องมื้อนี้วันที่หกสิเป็นจังได ก็มาเบิ่งมาเชียร์กันเด้อว่ามันสิได้หมดละเที่ยวนี่ วันที่หกนี่ผ่านอยู่ดอก สี่ลาวผ่านพุ่นละ แตกสี่ลาวสตาร์ วันที่ห้าเขาสองลาว วี ไอ พี วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ <coughs> เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สามแปด สามแปดโอ้มือนี้คือเตรียมก็จะนอนมือนี้นะ เตรียมกระบอกเป็นหยัง เกตแปด สามแปด เจ็ดแปด แปดห้า แปดห้า สามสอง แปดห้า เก้าสี่ สามสอง สามสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง วิ่ง วิ่ง หน่อยๆนี่พี่น้อง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์วิ่งได้อพี่น้องเด้อ เยอะหน่อยไหมไปขยายจนเก้าสี่นี่ก็เลยน้อยจนหน่อยหน่อยเอ้า เอาไปยังเบิ่งบัฒนัด ปันใดก็เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเอาเอานี่ตัววิ่งละนี่ นี่ละตัวเน้นละนี่เก้าศูนย์นี่ละ ตัวเน้นตัวรูดละพี่น้องเลย ตัวร่องรูดมากกับเกตแปด ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้าแปด ปูขุน แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เมื่อคืนนี้วันที่ห้าได้ซองลาวอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันที่หกสิได้จัก สิบ่ได้หมดอยู่บ่พี่น้องผู้ใดเข้ามา ผู้เก่าผู้ใหม่ก็แคปหน้าจอเด้อกดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ล่ะว่า กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ มื้อนี้ของวันที่หกเด้อพี่น้องเด้อวันที่หกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้านะก็เนี่ยสิสิลงแต่ว่าห้าน้อยอยู่บัดเช้ามันปนกันเนาะทั้งห้าน้อยทั้งลาวคือว่าล่ะ อืม ลาวลาวสามัคคีมื้อนี้ของวันที่หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของรายวันพี่น้อง ของรายวันลาวรายวันเด้อ รอบ สองทุ่มครึ่งไปแล้วอืม สองทุ่มสามทุ่มพุ่นละฮอดสี่ทุ่มก็หมดดอก สองทุ่มครึ่งไปแล้วพุ่นละหลังมู หลังห้าน้อยหลังลาวพัฒนาไปเบียดกันไปหันละ ซื้อให้ท่านได้พี่น้องเด้อเอาให้ท่านหาให้ท่าน เอาจับคู่เก้าสี่ศูนย์สี่ ของลาวสามัคคีได้พี่น้องหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสามเก้า สองสามสามสี่วิ่ง เก้าสี่กลมเน้นเก้าสี่ล่องสามเก้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกสอง ห้าหกหนึ่งห้าหกเจ็ดสามศูนย์วิ่ง ศูนย์หนึ่ง กลมเด่นศูนย์หนึ่งร่องห้าหก ลาว วี ไอ พี หกเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าหก หกหนึ่งห้าสี่ หกแปดวิ่งหกเจ็ด กลมเน้นหกเจ็ดล่องหกหนึ่ง ลาวสตาร์ วี ไอ พี เก้าศูนย์สามแปดเจ็ดแปด แปดห้า เก้าสี่สามสอง เจ็ดหนึ่งวิ่ง เก้าศูนย์กลมเน้นเก้าศูนย์ล่องเจ็ดแปด เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ อันนี้น้องใหม่พี่น้องบ่ทันกี่รอบแต่ว่ามีแตกมาแล้วไม่ ซี มีซีลาวแล้วมือมือก้อนนี่ มื้อวันที่วันที่สี่พี่น้องได้สี่ลาว แตกตรงๆก็มี มื้อวันที่ห้ามื้อวานนี้ ได้สองลาว มื้อนี้วันที่หกได้กลับมาได้สี่ลาวอีกคือเก่าเลยพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์แล้วก็ ให้มีโชคมีลาภให้โชคดีกันทุกคนเด้อให้มาลำลำรวยๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน ผู้เขามาเบิ่งเล่า รายวัน ให้รวยๆปังๆเฮงๆกันหมดทุกผู้ทุกคนเงินทองให้ไหลมาเทมา มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเด้อสวัสดี